จะปั้นดินให้เป็นดาวพราวพร่างฟ้า ทอแสงจ้าแข่งเดือนให้เรืองแสง จะปั้นคนให้เป็นคนจนสิ้นแรง หวังให้แสงคนกล้าท้าแสงดาว ยินดีต้อนรับสู่รั้วของโรงเรียนบ้านบะแค สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนปั้นดินสู่ดวงดาว ภายใต้การบริหารงานโดยท่านดร.พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนบ้านบะแค ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2484 ซึ่งต่อมาถือเอาทุกวันที่ 20 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียน ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 97 หมู่ 5 ตำบลแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น บนพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ 3 งาน จากพลวัตของการเปลี่ยนแปลงทางการจัดการศึกษา ภายใต้ข้อจำกัดในด้านทรัพยากร ที่จะพัฒนาขีดความสามารถของผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ และแนวโน้มของกระทรวงศึกษาธิการที่มีนโยบายควบรวม ยุบ เลิกสถานศึกษา จากสภาวะการดังกล่าว โรงเรียนบ้านบะแค จึงได้มีการขับเคลื่อนถ่ายโอนสถานศึกษา จากสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 กระทรวงศึกษาธิการ ไปยังสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กระทรวงมหาดไทย โดยมีการถ่ายโอนเสร็จสิ้นภารกิจในวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2562 จากนโยบายการจัดการศึกษาของชาติ สู่การจัดการศึกษาของท้องถิ่น นำสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านบะแคได้ดังนี้ จัดการศึกษาได้มาตรฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ปรัชญาการบริหารการจัดการศึกษา การเรียนก้าวไกล พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม นำพาความปลอดภัย โดยมีอัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เพียบพร้อมด้วยจริยธรรม ด้วยเอกลักษณ์ มีจิตบริการ บริหารสู่ความเป็นเลิศ และสีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีเหลือง ซึ่งหมายถึงผู้มีจิตใจแจ่มใส ด้วยใจบริสุทธิ์ มีความเจริญงอกงามด้วยปัญญา โรงเรียนบ้านบะแค จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย นายธนวัฒน์ ฉัตรวุฒิรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบะแค มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน 5 คน ลูกจ้างตามภารกิจจำนวน 3 คน ประกอบด้วยตำแหน่งผู้ช่วยครู 1 คน ผู้ช่วยเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 1 คน ตำแหน่งพนักงานขับรถ 1 คน ลูกจ้างเหมาบริการรวม 15 คน ประกอบด้วย ตำแหน่งครูช่วยสอนจำนวน 10 คน ครูพี่เลี้ยง 4 คน และตำแหน่งแม่บ้าน 1 คน รวมข้าราชการครูและบุคลากรในการขับเคลื่อนพลวัตทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านบะแค รวมทั้งสิ้น 23 คน มีนักเรียนในปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นอนุบาล 1-3 จำนวน 80 คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 242 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 322 คน โรงเรียนบ้านบะแค ขับเคลื่อนการศึกษาจากนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยใช้หลักการบริหารวงจรคุณภาพ PDCA บูรณาการบนพื้นฐานของความเชื่อ คือเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ และเชื่อใจต่อองค์กร ผู้บริหาร และคณะครู ว่ามีศักยภาพสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ บนหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมของภาคีความร่วมมือทางการศึกษา ในการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมลงมือปฏิบัติ ร่วมวัดและประเมินผล และร่วมชื่นชมผลสำเร็จ จากรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียนท้องถิ่น ของคนท้องถิ่น โดยคนท้องถิ่น เพื่อคนท้องถิ่น ให้ได้เข้าถึงโอกาส มีความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับรูปแบบการปฏิบัติงานโรงเรียนบนวิถีบ้านบะแค โดยมีการจัดประสบการณ์และการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียน ทำให้โรงเรียนของเราจัดการศึกษาได้มาตรฐาน มีผลงานเกียรติยศปรากฏชัด เป็นที่ยอมรับในวงวิชาการ ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อองค์กร จึงส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กล่าวคือ เมื่อปีการศึกษา 2558 มีจำนวนนักเรียน 41 คน และในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียน 322 คน มีเขตพื้นที่ให้บริการจำนวน 24 หมู่บ้าน 9 ตำบล 3 อำเภอ และมีแนวโน้มจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจึงมั่นใจว่าโรงเรียนแห่งนี้ คือสถานศึกษาที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หล่อหลอมลูกๆนักเรียนของเรา ให้เติบโตอย่างงามสง่า งามกาย งามวาจา งามจิตใจ งามศีลธรรมจรรยา และงามปัญญา ดังคำกล่าวที่ว่า ลูกเขียวเหลือง งามสง่าทุกกาลเวลา เสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้ชีวิตเสมือน ดั่งต้นไม้ที่พร้อมขยายกิ่งก้านสาขา เพื่อสร้างร่มเงาให้ก่อประโยชน์ต่อสังคม ประเทศชาติ พร้อมก้าวสู่สังคมโลกอย่างยั่งยืนต่อไป